ตำถาดยักษ์โบโลน่าเบรกแตกพริกร้อยเม็ด นี่เลยโบโลน่าเบรกแตกตราซูเปอร์เชฟ
เผ็ดไปเลย
พอก่อนเยอะไป
ดูแซ่บอีหลีค่ะ
เออ
อะไรเป็นยังไง
โอ๊ย ว้าว
นี่น่ากินนะ
คำโตคำโต
อืม
กบพลัมเคี้ยวมันเคี้ยวเพลิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับพวกเราสองคนอีกแล้ว ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ตลาดมนวดีแถวแถวนนทบุรีเนาะ ซึ่งบอกเลยว่าวันนี้
เราจะมาตามหาวัตถุดิบนั่นก็คือ
โบโลน่าเบรกแตกตาซุปเปอร์เชฟ เรียกได้ว่าเป็นมิติใหม่แห่งวงการของทอดเลยนะ คือเขาแบบแกะกล่องเป็นน้องใหม่มาสดๆร้อนๆ
อืม
ก็เลยอยากจะมาเอามาให้เพื่อนๆดูว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงมันมีดียังไงบ้าง
ใช่และเมนูที่เราจะทำวันนี้นะคะ นั่นก็คือตำถาดยักษ์โบโลน่าเบรกแตกพริกร้อยเม็ด
โอ้โหร้อยเมตร
ใช่ร้อยเม็ดไปเลย
ก็คือ
เอาให้แบบแซ่บแซ่บแซ่บท้องกันไปเลย
แซบซีดกันไปเลยนะคะ
อ่า
อ่ะงั้นเราไม่รอช้า เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่าร้านเขาเนี่ยอยู่ตรงไหนไปค่ะ อ่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านเจพาไส้กรอก ซี พี นะคะ ที่ร้านก็จะตั้งอยู่ตรงนี้เลยนะ เดินเข้ามาแล้วก็จะเห็นเลยนะคะ
อืม ใช่เลย
ซึ่งสิ่งที่เราตามหาในวันนี้นั่นก็คือ
นี่เล
นี่เลยโบโลน่าเบรกแตกตาซูเปอร์เชฟนะคะ
ย
ขนาด สี่ร้อยห้าสิบ กรัม
อืม อันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกสิบห้า บาทนะ เขาบอกเขามีสโลแกนด้วยนะเพื่อน ทอดให้กรอบสนั่น กินมันจนหยุดไม่อยู่อ่๋อ
ใช เพราะวันนี้เราจะเอากลับไปทอดที่สตูนะคะ
ใช่เลยบอกเลยนะคะว่าอันนี้เนี่ยเขามีขนาดเล็กกว่าปกตินะ ทุกคนลองดูกลมๆบางๆ
อ่า
เวลาทอดเนี่ยก็คือจะกรอบมาก และที่สำคัญคืออันนี้เป็นโบโลน่าไก่ที่เขาผสมแป้งมาอย่างดีเลยนะ ถ้าเอาไปทอดเนี่ยน่าจะกินเพลินๆเหมือนข้าวเกรียบอะไรแบบเนี้ยเออ้
ได
น่าจะสุดยอดไปเลย
อ่ะงั้นตอนนี้ไม่รอช้านะคะทุกคน เดี๋ยวเราเหมากลับไปทอดที่ออฟฟิศกัน
ดีเลยบอกเลยว่าเมนูวันนี้เนี่ยอลังการแน่นอน
อลังปังๆไป
ไปค่ะ เดี๋ยวว้าไปเจอกันที่สตูนะทุกคน ว้าค่ะ มาเรามาเริ่มทำ cooking กัน
ใช่ ตอนนี้นะคะ วัตถุดิบก็เตรียมครบเรียบร้อย
มีนี่มะระกอสับมาแล้ว ก็มีขนมจีนนะคะถั่วฝักยาวมีมะเขือเทศ
ฝักยาว
มะนาว แล้วก็มะเขือ แล้วก็นี่กระเทียมน้ำปลา
กระเทียม น้ำปลา ปลาร้า น้ำตาลทรายแดง
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บ พริกแห้ง
แล้วนี่
พริก
ถือว่ายังใช้ได้อยู่ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ นี่เลยโบโลน่าเบรกแตกตราซูเปอร์เชฟ ก็วันนี้เราจะทำเมนูตำถาดยักษ์โบโลน่าเบรกแตก
เย
มาวัตถุดิบพร้อม
้
พร้อมยังเพื่อน
เราพร้อมมากค่ะ
วันนี้เดี๋ยวให้เฟิร์นรับหน้าที่เป็นคนตำ
ได้
เฮ้ยท่ามันได้อยู่นะ
อ่ามาหรือเปล่า
เดี๋ยวรอดูตอนตำ กระเทียมใส่ไปเลย
โกรธแหละโกรธแล้วแหละ
แรกแรก แรกแรก
ต่อไปเดี๋ยวเราใส่พริกนะคะ เอาเผ็ดมากเผ็ดน้อยค่ะ ก็เผ็ดเผ็ดไปเลย
เผ็ดไปเลยเผ็ดไปเลย
พอก่อน เยอะไป เดี๋ยวเราจะจัดหนักด้วยพริกแห้งอีกรอบหนึ่งเพิ่มความเผ็ดเข้าไปอีก
โอ้มา มาเลย
น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำปลา อันนี้แล้วแต่คนชอบนะว่าแบบเอ้ยอยากได้รสชาติไหน
อ่า
แต่ของเราจัดไปสี่
จะไปสี่ค่ะ
ต่อไปน้ำปลาร้า อันนี้นะคะ ก็คนไปก่อนให้น้ำตาลละลายนะ ให้มันเข้ากัน
เอาของ ก่อนนี้หน่อย
อ้าว ขอทัพพีแล้ว
เอ้ยทำแบบแม่ค้าค่ะ รับอะไรอีกดีคะ
ไม่ต้องเต้นไม่ต้องเต้น
เออ นี่ทุกคนต้องดูความเผ็ดนี้
มัน ดูแซ่บอีหลีค่ะต่อไป
เออ มะนาว
ใส่เกลือลงไปด้วย
ข้างหลังเขาบอกว่าไอ้ใส่เปลือกลงไปด้วย
ใช่
เราเรามีใส่มาแล้วอันนึงเนี่ยแต่เราก็ใส่แล้วเราใส่เลยแล้วกัน
อ่ะ มะเขือ ตามด้วยมะเขือเทศ
อุ้ยสีสันสดใสคริสต์มาสเวอร์
นี่เราต้องใส่ถั่วฝักยาวลงไปด้วย
อืม
ปล่อยไหลไปปล่อย
เข้าตาแล้วหนึ่ง
ใส่เลย
ไหลไปให้มันเรียว
เป็นไง
อ้ายเผ็ด
เผ็ด
ๆอะไรเป็นยังไง
เผ็ด เติมน้ำปลา เนื่องจากมันเผ็ดมากแต่ว่ามันเข้าคอนเซปต์เราอยู่แล้ว เพราะเราอยากได้เผ็ดๆนะ ปลาร้า ปลาร้าเท่าไหร่นะ
เฟิร์นช็อตไปเลย
ปลาร้าหนึ่ง
มะละกอเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
ไปค่ะ
สีคือแบบอุ้ยแล้วกลิ่นกลิ่นนัวมากจริงๆนี่นะคะเส้นขนมจีนของเราใส่ไปเลย
อืมเริ่ม
ป้ายป้ายป้าย
เริ่มหนักแล้ว อันนี้ต้องคนเพราะว่าเดี๋ยวเส้นมันจะแบบ
เออมันแบบเวลาเห็นตามร้านส้มตำเส้นมันจะขาดขาดหน่อยปะ
ใช่ โอ้โห
อะไรเป็นยังไง
โอ๊ย ผมไม่รู้จะพูดอะไร อืม อืม
อยากได้คอหมูย่างอะหมูหวานเยอะไป
มันเผ็ดกับเค็ม ยังไม่เปรี้ยว มาจ้า เดี๋ยวเรามาทอดโบโลน่าเบรกแตกกันต่อเลย
อ่าเริ่มด้วยนี่เลยนะโบโลน่าเบรกแตกของเรานะแพ็คมาในถุงแบบนี้นะคะแล้วเขาอยากจะบอกว่าถุงหนึ่งคือให้เยอะมากๆนะ
เยอะมาก นี่ลงจานก่อน นี
ว้าว
่ อ่ะ อันนี้เราตั้งกระทะเตรียมทอดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็คือ อ่ะ ได้แล้ว
อ่าใส่ไปเลย
เราจะใส่ลงไป เราจะลงทีละแผ่นนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวมันติดกันเป็นก้อนแล้วมันจะแบบเฮ้ยไม่กรอบ
ตึงว้าว น่ากินนะ ปุ้ง หุยบางชิ้นคือมาแล้วอ่ะ
ได้เดี๋ยวเราจะทอดจนกว่าน้ำมันมันจะไม่แบบ
ไม่ผุดอืม
ปุดๆนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาขึ้น
ใช่ แล้วเราก็ต้องทำการคนไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าสีของน้องเขาเนี่ยจะได้แบบว่าสม่ำเสมอกัน
ใช่เลย นี่นะทุกคนฟองเริ่มน้อยลงแล้ว แล้วก็สีเขาเริ่มเปลี่ยนแล้ว
อืม
เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเราก็จะเอาขึ้น
ใช่ เก่งไปเลย ที่สุดไปเลย
เปิดร้านแล้ว แต่ว่าขี้เกียจ แต่ว่าขี้เกียจ
เมื่อกี้ถามเปิดร้านไหม ไม่เปิด
มาค่ะทุกคน อันนี้ได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะตักขึ้นเลยนะ
มาเสด็จน้ำมันก่อน
อ่ะ เสร็จเรียบร้อยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปจัดจานกัน
ไปค่ะ อันดับแรกเราก็ต้องมีถาดก่อน เพราะว่าทำไมเราเป็นตำถูกต้อง
ใช่เลย ตำถาด
โอ้โห โอ้โห ทุกคนค่ะ ขนลุก ขนลุกเลย ดูพริกทุกอนู
อืม
ทุกอนูจริงๆ
เดี๋ยวก็จะรวมร่างโบโลน่าเบรกแตก กินคู่กัน
ระบบหมุนอัตโนมัติ ใส่ไปเลย
นี่นะคะ ส้มตำโบโลน่าเบรกแตกพริกร้อยเม็ด ว้าวเดี๋ยวเราไปชิมกันเลย
ว้าว ไปค่ะ
สวยงาม
แซ่บซ่าน
มา ชิม โอ้ เราต้องกินคู่
อืม อืม อร่อย คำโต คำโต
อืม กรอบมาก
อืม เล่นอย่างอ่ะ
กินคู่กันคือแบบมันดับเผ็ดได้อะ
นี่คือครบรสมากเลยนะ
อืม กินเพลินมากทุกคนอยากแนะนำว่าให้เอามากินคู่กับส้มตำหรือว่าเอาไปทำเมนูอื่นๆก็ดีนะ หรือว่าจะกินแบบเปล่าๆ ชิ้นมันพอดีคำด้วย
ใครที่อยู่บ้านดูหนังเพลินๆอ่ะ กินแบบนั่งชิลได้เลยอ่ะ
อืม
อืม
คำโตๆ
อืม
กรอบสนั่น
กรอบสนั่นเคี้ยวมันเคี้ยวเพลิน
กรอบจริงไม่ล้อเล่น
กรอบ กรอบสนั่นได้ยินถึงหน้าปากซอยแล้วมันเพลินนะทุกคนกินอย่างเงี้ยแล้วมันหยุดหยุดไม่ได้อ่ะมีใครเป็นปะ
อ่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยกับเมนูนี้นะคะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยกับโบโลน่าเบรกแตกตาซุปเปอร์เชฟนะคะ
ถูกต้องค่ะ บอกเลยว่าเอาไปทำแบบพวกเราได้เลยนะคะ กินมันหยุดไม่อยู่แน่นอน
ถูกต้องอ่ะทุกคนหาซื้อได้ตามตรงนี้เลยเดี๋ยวเราทิ้งข้อมูลไว้ให้ว่าหาซื้อได้ที่ไหนบ้างนะคะ ก็ยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์
กด
กด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ ไปแล้ว
ไปสำหรับคลิปนี้ไปละแซ่บสุดๆหยุดไม่ไหวไป
ไปส้วมต่อ บ๊ายบาย ร้านไหนดี ร้านไหนเด็ด ใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ